เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้เห็นบ้านถู่โหลในมณฑลฝูเจี้ยน หรือมณฑลฮกเกี้ยน สาธารณรัฐประชาชนจีนกันมาบ้างแล้ว จากในภาพยนตร์ชื่อดังมู่หลาน และรวมไปถึงสื่อต่างๆ ที่มีการถ่ายทอดเรื่องราวให้ได้เรียนรู้ บ้านถู่โหลที่มีเอกลักษณ์เป็นทรงกลม ลักษณะคล้ายป้อมปราการที่ครั้งหนึ่ง ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ภายใต้การนำของประธานาธิบดีเรแกนหน่วยข่าวกรองของรัฐบาลสหรัฐได้รายงานว่าค้นพบฐานจรวดนิวเคลียร์ของจีนที่ซ่อนอยู่ในที่ห่างไกล ซึ่งในตอนนั้นจีนกับสหรัฐได้เจริญสัมพันธไมตรีกันแล้ว แต่เมื่อจีนได้สืบทราบว่ามีสายลับจากสหรัฐได้แทรกซึมเข้ามาเพื่อตรวจสอบ จึงทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจกันขึ้น แต่ในที่สุดแล้วนักประวัติศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญของทั้งสองชาติ จึงได้ร่วมกันชี้แจงให้กระจ่างกันว่า นี่คือบ้านถู่โหล มรดกโลกที่มีคุณค่าในหลายแง่มุม และมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากนั่นจึงเป็นครั้งแรกที่โลกของเราได้รู้จักกับบ้านถู่โหล และอาณาจักรแห่งประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ ติดตามเนื้อหาในวันนี้ได้ใน หก เรื่องจริงอาณาจักรถู่โหล UFO ภาคพื้นดิน หนึ่ง อาณาจักรถู่โหล มรดกโลกสุดพิสดาร บ้านถู่โหล หรือตู่โหล หรืออีกชื่อว่าบ้านดินฮากกา ซึ่งมีรูปทรงวงกลมอันเป็นเอกลักษณ์ที่เห็นนี้ เป็นมรดกโลกที่มีอายุย้อนไปถึงศตวรรษที่ สิบสองถึงยี่สิบ สร้างขึ้นโดยชาวแคะที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ภูเขาของมณฑลฝูเจี้ยนทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน บ้านแบบถู่โหลนี้สร้างขึ้นจากดิน หลายแห่งผสมกับข้าวเจ้า มีความสูงราวอาคาร ห้าถึงหก ชั้น และเป็นที่พักอาศัยของผู้คนได้ราว แปดร้อย คนหรือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ครอบครัว และส่วนใหญ่เป็นตระกูลเดียวกัน ภายในนั้นแบ่งเป็นห้องย่อยๆ ทุกห้องหันหน้าเข้าหากัน ส่วนผนังหลังห้องทำหน้าที่เป็นกำแพงของบ้านดิน และมีลานบ้านอยู่ตรงกลาง ด้วยรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้ ทำให้นักสถาปนิกชื่อดังชาวญี่ปุ่น เคอิจิโร่ โมจิ ถึงกับเปรียบเปรยบ้านถู่โหลเอาไว้ว่า มันคือ UFO ที่ถูกส่งมาจากฟากฟ้า และผุดขึ้นมาจากพื้นดินเหมือนกับเห็ดภายในอำเภอหนานจิ้งมีบ้านดินถู่โหลกว่า หนึ่งพันสามร้อย หลังตั้งอยู่กระจัดกระจายบนพื้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ตารางกิโลเมตร ซึ่งมีจำนวน ห้าสิบเจ็ด หลังที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี และในจำนวนนี้มี สี่สิบหก หลังทอดยาวต่อเนื่องกันกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร จนเรียกว่าเป็นอาณาจักรถู่โหลถูกจัดให้เป็นมรดกโลกโดยคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ สามสิบสอง เมื่อปี สองพันแปด โดยเหตุผลที่ว่าที่นี่นั้นเป็นสิ่งที่ยืนยันถึงหลักฐานของวัฒนธรรมและอารยธรรม เป็นสิ่งปลูกสร้างที่แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาทางด้านวัฒนธรรม สังคม ศิลปกรรม วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี อุตสาหกรรมในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ สอง บ้านของชาวฮากกา จากประวัติศาสตร์บ้านถู่โหลถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นป้อมปราการระหว่างการเดินทางอพยพของชาวจีน ชาวฮากกาหรือฮกเกี้ยน หรือที่ชาวจีนเรียกกันว่าชาวจีนแคะ เดินทางจากภาคเหนือลงไปยังภาคใต้เพื่อลี้ภัยทางสงครามและความอดอยาก บ้านถู่โหลไม่ได้มีแค่รูปทรงกลมอย่างเดียว แต่มีสี่เหลี่ยมและแปดเหลี่ยมด้วย เพียงแต่ภายในนั้นจะมีแนวคิดคล้ายกันก็คือการแบ่งภายในออกเป็นแปดส่วนเท่าๆกันในวงรัศมี และแต่ละส่วนนั้นจะเป็นคนละครอบครัว บางแห่งจะมีการแบ่งวงนอกและวงด้านในด้วย ขณะที่รูปแบบดั้งเดิมคือการแบ่งบ้านออกเป็นชั้น ชั้นแรกจะเอาไว้ประกอบอาหารและเลี้ยงสัตว์ ชั้นสองจะเป็นชั้นสำหรับเก็บอาหารและเครื่องใช้ที่จำเป็น ขณะที่ชั้นสามขึ้นไปจะเป็นที่อยู่อาศัย ส่วนในปัจจุบันบ้านชั้นล่างจะเป็นร้านค้าและลานเอนกประสงค์ ส่วนชั้นบนจะเป็นที่อยู่อาศัย บริเวณส่วนกลางจะมีบ่อน้ำตามหลักฮวงจุ้ย และในหลายๆแห่งส่วนกลางสุดจะเป็นศาลบรรพบุรุษทรงสี่เหลี่ยม ประตูจะมีเพียงด้านเดียวเพื่อวัตถุประสงค์ด้านการดูแลความปลอดภัย ต่อกรกับโจรผู้ร้ายในสมัยอดีต หน้าประตูของทุกบ้านจะมีชื่อบ้านและประกอบด้วยบทกลอนที่เป็นมงคล หลักการของการสร้างบ้านดินถู่โหลวคือการมองหาแหล่งน้ำใต้ดินก่อนเป็นอันดับแรก และเลือกพื้นที่ตามความเชื่อในหลักฮวงจุ้ย ด้านหน้าเป็นน้ำและด้านหลังเป็นภูเขา เมื่อพบแหล่งน้ำใต้ดินแล้ว จุดนั้นจะเป็นบริเวณศูนย์กลางของตัวบ้าน ซึ่งก็จะเป็นบ่อน้ำนั่นเอง บางแห่งมีบ่อน้ำมากกว่าหนึ่งแหล่ง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นน้ำสะอาดบริสุทธิ์ที่จะใช้งานได้ทุกครอบครัวภายในบ้าน ส่วนพื้นส่วนกลางนั้นจะปูด้วยหิน บนพื้นดินอัดแน่น สองถึงสาม ชั้น โดยมีท่อระบายน้ำเป็นทรงกลมรอบฐานชั้นบนสุด เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำฝนทำลายผนัง ขณะเดียวกันพวกเขาจะเลี้ยงเต่าไว้ในท่อระบายน้ำด้วย เพื่อคอยกัดกินเศษอาหารชิ้นใหญ่ที่หลุดรอดเพื่อป้องกันไม่ให้ท่อตัน ถือเป็นภูมิปัญญาอันชาญฉลาดและแยบยลครับ โครงสร้างของบ้านมาจากการบดอัดดินผสมกับหิน ไม้ไผ่ ไม้ และวัสดุอื่นๆที่หาได้ง่าย บางบ้านใช้ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวเพื่อผสมสร้างกำแพง โดยมีความหนาสูงสุด หก ฟุต หรือประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตร มักจะวางกิ่งไม้ ท่อนไม้ และเศษไม้ไผ่ไว้บนผนังเพื่อเสริมแรง และด้วยการออกแบบที่เปิดโล่งด้านบน ทำให้ทุกพื้นที่ได้รับแสงสว่างเพียงพอ ระบายอากาศหรือควันได้ดี ป้องกันลมและแผ่นดินไหว ส่วนในเรื่องของอุณหภูมินั้นมีคำกล่าวว่า ตงเหวินเซี่ยเหลียง แปลว่าอุ่นในหน้าหนาว และเย็นในหน้าร้อน หรือพูดง่ายๆว่าอยู่สบายได้ทุกฤดูนั่นเอง สาม ปิดด้านนอก เปิดด้านใน แนวคิดการออกแบบบ้านตามรูปแบบความเชื่อของชาวจีนพื้นฐาน คือปิดด้านนอก เปิดด้านใน กล่าวคือมีผนังที่ล้อมรอบและมีลานส่วนกลาง ซึ่งพื้นที่ส่วนกลางนั้นเป็นได้ทุกอย่าง เช่น งานเทศกาล การประชุม งานแต่งงาน งานศพ หรือพิธีสำคัญต่างๆ แสดงให้เห็นถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่ก็มีการแบ่งแยกเป็นสัดส่วนเอาไว้เป็นแปดส่วน ภายใต้วงกลมเป็นขนาดเท่าๆกัน โดยใช้หินแกรนิตทำผนังกั้นแบ่งส่วนกรณีเกิดอัคคีภัยก็จะไม่ลุกลาม ขณะเดียวกันการออกแบบแทบทุกบ้านจะเป็นลักษณะที่แสดงถึงความเท่าเทียม ไม่มีการแบ่งชนชั้นทางสังคมอยู่เลย สังเกตได้จากการใช้วัสดุเกรดเดียวกัน การตกแต่งภายนอกที่เหมือนกัน หน้าต่างและประตูก็ใช้แบบเดียวกัน ไม่มีระดับที่สูงขึ้นหรือสูงกว่า โดยครอบครัวหนึ่งใช้โซนพื้นที่หนึ่ง จะใช้งานได้ตั้งแต่ชั้นล่างสุดถึงบนสุดในแนวดิ่ง และหากครอบครัวไหนมีขนาดใหญ่ก็จะได้ห้องในแนวตั้งทั้งชุด หรือสองหรือสามชุดเป็นต้น และเมื่อครอบครัวขยายใหญ่เกินกว่าจะอยู่ภายในบ้านทั้งหมดได้ ก็จะขยายเพิ่มจำนวนบ้านออกไปในพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อให้แน่ใจว่าวงตระกูลจะขยายอยู่ในอาณาเขตพื้นที่ที่ใกล้เคียงกัน สี่ แข็งแกร่งดุจหินผา ในช่วงศตวรรษที่ สิบสอง ถึงศตวรรษที่ สิบเก้า ได้มีกลุ่มโจรติดอาวุธจำนวนมากในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของจีน บ้านถู่โหลนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยของชาวฝูเจี้ยนที่ใช้ป้องกันตัวเองมาโดยตลอด ด้วยผนังที่หนาเกือบ สอง เมตรในบริเวณด้านล่างและหนากว่า หนึ่ง เมตรในชั้นที่สูงขึ้น ทำให้ลูกธนูหรือกระสุนปืนนั้นไม่สามารถเจาะทะลุได้ บางแห่งมีการวางหินกรวดปลายแหลมที่ด้านนอกอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้ยากต่อการเข้าถึงอีกทั้งการขุดอุโมงค์ใต้กำแพงก็ไม่สามารถทำได้เช่นกัน เพราะได้มีการสร้างกำแพงหินเจาะลึกป้องกันตัวเองลงไปมากกว่า หนึ่ง เมตร โดยวิธีการสานแถบไม้ไผ่แนวนอนร่วมกับการผสมดินเหนียว ทำให้แข็งแรงเทียบเท่ากับปราสาทของฝั่งยุโรป ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ในเหตุการณ์ประท้วงของชาวนา ทำให้มีการจู่โจมของกองทัพ ซึ่งยิงปืนใหญ่ สิบเก้า นัดเข้าใส่ตู่โหลแต่ทำได้แค่เพียงสร้างรอยบุบเล็กน้อยที่ผนังด้านนอกเท่านั้น ขณะที่ประตูใหญ่ทางเข้าออกก็ได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับการป้องกัน โดยใช้วงกบประตูที่เป็นหินแกรนิตก้อนใหญ่ ประตูบานคู่สร้างด้วยแผ่นไม้ทึบ ชนิดทนไฟที่มีความหนาสูงสุดถึง สิบสาม เซนติเมตร เสริมด้วยแผ่นเกราะเหล็กหนา ปิดกั้นด้วยเสาไม้ที่แข็งแรงทั้งแนวตั้งและแนวนอน สอดเข้าไปในรูในหินแกรนิตด้านบนมีถังเก็บน้ำเพื่อดับไฟในกรณีที่ผู้บุกรุกใช้ไฟเผาประตู ช่องที่เปิดโล่งด้านบนติดตั้งอาวุธเพื่อโจมตีผู้บุกรุกด้วย และมีการทำทางเดินโดยรอบด้านในในบริเวณชั้นบนสุด เพื่อให้สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายกำลังคนและอาวุธในการป้องกันตัวเอง ห้า สร้างแรงบันดาลใจไปไกลถึงเดนมาร์ก บริษัทลุนการ์ดแอนด์ทานสเบิร์กได้รับแรงบันดาลใจจากบ้านดินถู่โหลวจนนำแนวคิดนี้ไปสร้างหอพักที่ชื่อว่าวิทยาลัยทิชกุลซึ่งเป็นการตั้งชื่อตามนักการเงินชาวเดนมาร์ก ซี เอฟ ทิชกุลเป็นหอพักนักศึกษาที่ตั้งอยู่ในเขตอูสเตลของกรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กเป็นหอพักทรงกลมที่ออกแบบมาให้มีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมภายใต้แนวคิดให้ผู้คนใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับธรรมชาติมากขึ้นหอพักประกอบด้วยสองอาคารอาคารหนึ่งสำหรับอยู่อาศัยซึ่งมีพื้นที่ส่วนกลางในแต่ละชั้นและอีกอาคารหนึ่งสำหรับทำงานซึ่งจะมีสำนักงานห้องประชุมและพื้นที่ทำงานร่วมกันในแต่ละชั้นขณะเดียวกันก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางในใจกลางวงกลมที่เน้นพื้นที่สีเขียวให้ได้พักผ่อนหย่อนใจด้วยเช่นกันจนการออกแบบนี้ได้รับรางวัล RIBA European Award ปี สองพันหก หก บรรพบุรุษผู้ดูแลแหล่งท่องเที่ยว ปัจจุบันลูกหลานถู่โหลวในยุคใหม่ได้ย้ายออกไปสร้างบ้านเรือนใกล้เคียงหรือเข้าไปทำงานในเมืองใหญ่เพื่อสะดวกต่อการเดินทางและเอื้อต่อการทำงานที่ดีขึ้นทำให้พวกเขานั้นจำเป็นต้องเปลี่ยนพื้นที่บ้านถู่โหลวบางแห่งให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยแจ้งเรื่องกับภาครัฐให้ดูแลขณะเดียวกันพวกเขายังคงยึดถือประเพณีการกราบไหว้บรรพบุรุษที่ศาลภายในบ้านโดยจะกลับมาพบกับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากันในช่วงเทศกาล